ไปไลฟ์กับแน็กชาลีปังมาก
นั่นไงกูว่าแล้ว
หลายคนจับจิ้นเลยอ่ะ
เออใช่
ยังไงคะ
ดีค่ะดี
ดีนี่คือดียังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบแฟนคลับชอบแฟนคลับเราแฟนคลับเขาอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่แฟนคลับทั้งแฟนคลับเราแล้วก็แฟนคลับเขาชอบก็ก็ดีใจค่ะ
เราได้เห็น feedback ไหมคะว่าเขาแบบฟินกัน
เห็นบอก
มีการจิ้นการเกิดขึ้น
มาก
เออใช่ได้ยินได้ยินจริงๆก็รับรู้อยู่ทุกครั้งที่เราไลฟ์ทุกวันนี้ก็เดี๋ยวนี้คือจริงๆเมื่อประมาณ เมื่อวันซืนก็เพิ่งไปไปไลฟ์กันมา ใช
อืม่ คือนี้คือมีคิวไลฟ์กันบ่อยขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่า เอฟ ซี เขาเรียกร้องในความจิ้นของเรากับเขาด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะมั้งก็เออถ้าสมมติว่าเสิร์ฟ ได้ก็ยินดี ยินดีเสิร์ฟ
แต่จริงๆทำไมตอนไปไลฟ์แบบเคมีเข้ากันมากเหมือนแบบสนิทมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออใช่ค่ะจริงๆเหมือน อันนี้ไม่รู้นะแบบว่าเหมือนจริงๆ เออ กลับเข้ามาเรื่องมู
เออ
คนวันอังคารกับอังคารอ่ะเวลาแบบว่าเจอกันมันจะคลิกกัน
รู้จักมั้ยเขาเกิดวันอังคารเลยเหรอ
เขาเป็นคนบอกในไลฟ์
อ๋อ
เออเขาเป็นคนบอ
เออ
ก
หรือว่าเป็นดวงเนื้อคู่หรือเปล่าคะ
เออเขาก็พูดอีกเหมือนกัน
อ่า
ว่าเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่า
มีโอกาสจะไปมูกับเขาไหมตอนนี้คือนั่งไลฟ์ด้วยกันแล้วบอกเฮ้ยคิดกันนะคุยคุยเรื่องมูกันอะไรอย่างงี้
ไม่มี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 เรื่องมูไม่มีเรื่องมู
ไม่มีเพราะยังไม่ได้ไปกันไม่ได้ชวนกันไปหรือว่ายังไง
ใช่ยังยังยังไม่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 อะไรล่ะ
ไม่จริงเราก็ชอบสายมูเลยเคยบอกเขาเฮ้ยเธอไปมูกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอะจีน่าไปมูมาที่ตามที่แบบว่าทุกคนเขาทำแบบว่ามูตรงนี้ตรงนี้แล้วจะเดี๋ยวจะได้
อ่า อ่าอ่า
คนรักนะอะไรอย่างเงี้ยก็ไปมาก่อนที่จะเจอเขาเนี่ยเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็เหมือนแบบว่าก็จริงๆก็ในไลฟ์นั่นแหละก็นั่งพูดให้เขาฟังว่าเฮ้ยเนี่ยไปมาไปขอมานะอะไรอย่างเงี้ยก็เล่าขำๆแค่นั้นแต่ว่าไม่ไม่มีอะไร
อืม ตอนไปไลฟ์กับเขาเคมีเข้ากันแค่ไหน
สำหรับตัวเราเอง
อ่าสำหรับเรา
สำหรับจีน่านะสำหรับจีน่านะไปไปไลฟ์กับแน็กก็เป็นเป็นอีกหนึ่งคนที่ไลฟ์ด้วยแล้วก็
เออ
ดีเลยรู้สึกแบบว่าสบายใจเหมือนเหมือน จะพูดอะไรก็มันเหมือนมันทันกันน่ะเออทันกันแล้วก็แบบว่าคลิกสบายใจเอางี้ดีกว่า
แต่ทำไมแฟนคลับแบบ
หรือว่าศีลเสมอ ศีลเสมอกันคะ
สิ่งเสมอกันได้ได้
แต่ เอฟซี กลายเป็นแบบชอบมากคู่นี้อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
จริงๆเราก็ไลฟ์กับดาราหลายคนอย่างเงี้ยทำไมหลายคนมาจับจิ้นคู่นี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะ อาจจะเพราะด้วยความที่พอมันอยู่ด้วยกันแล้วเหมือน มันทันกันมากจริงๆแล้วก็เออ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนที่กล้าพูดว่าเป็นคนหนึ่งเลยที่เวลาไลฟ์ด้วยหรือทำงานด้วยรู้สึกสบายใจมาก
ชอบแม้แบบนี้
เออ
<laughs> หมายถึงการทำงานเหรอ
เออ
อาการทำงานกับเขาก็รู้สึกชอบค่ะชอบ
แล้วแบบบุคลิกแบบนี้หน้าตาแบบนี้นิสัยแบบนี้ชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออชอบไหม ชอบไหมชอบไหม
เออแล้วเราล่ะ
เออ
สามสองยี่สี่
ชอบไหมล่ะ
เออแล้วเออ
สามห้า เออ
ก็ยังไงนะ
ก็ดีก็ดีก็ดีก็ด
ไม่เอาไม่ตอบแบบดาราตอบจีน่า
ี <laughs>
เป็นนะถือว่าเป็นสเปคไหมคะ
เนี่ยเป็นการสัมภาษณ์ที่เก่งที่สุดละจริงๆ
เออชอบไหม
ก็ดีก็ดีก็ดีกับเขาก็ดีค่ะ
ถือว่าเป็นสเปคเราไหม
<laughs> จริงๆอ่ะเขาไม่ใช่สเปคหนูเพราะเพราะจีน่าเออจะจะอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่พออยู่ด้วยเราก็เออเราไม่เคยเจอเขาแต่เราอ่ะรู้จักเขามาตั้งแต่เราเด็กๆเพราะเขาก็แสดงหนังเรื่องแฟนฉันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วพอได้มาเจอตัวจริงอ่ะเฮ้ยหล่อนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลามุมทำงานอ่ะปกติเราเห็นคลิปเขาอ่ะก็เหมือนทุกคนเห็นคลิปจีน่าจะมีแต่มุมเล่นๆ
เออ อ่า ค่ะ เออ
แต่พอได้เห็นเขานั่งทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมีเสน่ห์เออมีเสน่ห์
จริงๆเหมือนเราตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าแม่คอนเทนต์มีโอกาสชวนเขามาทำคอนเทนต์อะไรที่ไม่ใช่ไลฟ์สดไหม
จริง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 ชวนกันทำอยู่เมื่อวันซืนว่าเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์
อ๋อ คือไลน์คุยกันใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวนึงเราเป็นหนึ่งในด้อมปะเนี่ยเราอยู่ในด้อมปะเนี่ย
เออ
เหมือนวาเลนไทน์เขาชวนเราไปแล้วปะคะ
เออ โอ้นี่เร็วมากเลยนะ
ใช่ไหมเหมือนเขาชวนเราไปทำกิจกรรมเหมือนวาเลนไทน์ปะ
เออ อ๋อมีคอนเทนต์มันวาเลนไทน์แล
ใช่ใช่ใช่เขาชวนเขาชวนใช่ใช่
้ว แล้วเราตอบรับเลยปะ
ก็รับนะเหมือนเหมือนในไลฟ์เลยในไลฟ์ก็โอเคได้ใช
เออ
อ่ะถ้าอย่างนั้นแสดงว่าก่อนหน้านั้นที่ได้ไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องเนื้อคู่หรือคนรักเราขอยังไงก่อนดีกว่า
่
เรามันมันถึงหวยมาออกอะไรอย่าง
เทพเจ้าทำงานแล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออทำไมหวยมาออกอันนี้เหรอ <laughs> จริงๆอ่ะเขียนไปเลยก็คือเลขากับผู้จัดการบอกว่าเออถ้าจะขออันเนี้ยตามที่เขารีวิวไว้ต้องเขียนเลยว่า
เออทำไมหวยมาออกอย่างนี้ เออ
ขอคนทำงานเก่งอะไรอย่างเงี้ยขอขอคนที่แบบว่าศีลเสมอกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโยงมาเนี่ย
เออ
เอ้ย
แบบขอคนที่แบบเออศีลเสมอกันทำงานเก่งแบบว่าเออเขามีระดับหนึ่งเรามีระดับหนึ่งมาช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าขอให้รักเดียวใจเดียวนู่นนี่นั่นก็ก็ก็ตามที่ผู้หญิงขอ
สี่ในห้าก็ตรงเนาะ
เออ
คิดว่าเทพเจ้าทำงานไวไหมคะ
เออ
แล้วเป็นไงบ้างฝั่งเขามี feedback อะไรยังไงบ้างแบบกับการกระแสการจิ้นของเราฝั่ง
เขาก็ดู happy ดีเราก็ happy ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้มีการพูดคุยกันเป็นการส่วนตัว
<laughs> ก็มันมันต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าเออเราก็ต้องเราก็ต้องคุยกันอยู่แล้วไม่หมายถึงว่าเวลาจะทำงานหรือจะทำคอนเทนต์หรือจะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีคุยกันอยู่แล้วใช่
แต่จริงๆพอกลายเป็นแบบว่าคนที่ create ทั้งคู่พอเวลาที่จะมีคอนเทนต์อ่ะมันต้องจูนยังไงให้แบบเฮ้ยมันต้องปังแน่ๆเลย
เออจริงๆจริงๆอะเหมือน
แล้ว energy แรงทั้งคู่ไง
ใช่แต่จีน่ากับแน็กอะจีน่ากับแน็กอะไม่ต้องไม่ต้องมานั่งพูดกันเลยนะว่าโอ้เดี๋ยวไลฟ์ครั้งนี้นะเราขอกันแบบนี้นะเพื่อที่จะได้แบบว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะคือมันเหมือนศีลเสมอกันแล้วมาแบบปึ้งแล้วก็ไปเลยตามนั้นไม่มีการเตรียมถ้าทุกคนดูไลฟ์ทุกครั้งที่จีน่ากับแน็กเอ่อไลฟ์กันอะไม่มีการเตรียมคือตั้งไลฟ์ปุ๊บเดินเข้าเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ทันมุกกันหมดเลย
ทันมุกกันหมดเลยแบบเหมือนแน็กเป็นจีน่าร่างชายจีน่าเป็นแน็กร่างหญิงอะเออเออ
เออ
จีน่าแล้วถ้าย้อนกลับไปที่เราไปรู้จักกับแน็กได้ไงคะ
เรารู้จักกับแน็กตั้งแต่เด็กแล้วไงหมายถึงว่าเรารู้จักเขาแต่เขาไม่รู้เขารู้จักเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วก็มีวันนึงแบบว่าทางทีมงานเขาก็เหมือนติดต่อมาเรื่องไลฟ์เนี่ยแหละค่ะเออเราก็เออตกลงไปอะไรเงี้ยลองดูดูสนุกดีอะไรเงี้ยเพราะเราก็เคยติดตามเขาในไลฟ์
แล้วตอนนี้ถือว่าระดับความสนิทของเรากับเขาระดับไหนคะถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
หมายถึงสนิทแบบเพื่อนใช่ไหมก็ก็เพื่อนคนหนึ่งใช่ก็เพื่อนคนหนึ่ง
มากกว่าเพื่อนก็ได้ มากกว่าเพื่อนได้ไหม
เคยแบบแชทคุยกันไหมเวลาแบบเฮ้ยมีปัญหาแบบนี้กันอะไรอย่างเงี้ย
ล่ะ
ปรึกษานอกจากเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆอะจีน่าโดนเอ่อ เอ่ออันนี้พูดชื่อแอปได้ปะ
พูด พูดได้พูดได้พูดได้
จริงๆน่าโดน TikTok แบนอยู่อะไรเงี้ยก็มีปรึกษาเขาอะไรอย่างงี้เออมันมันก็ต้องมีอยู่แล้วหมายถึงว่า
อ่า
เรื่องที่แบบอาจจะหลังไลฟ์มาแล้วก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ หรือแบบ เอฟ ซี ทำคลิปมาก็มีหนูก็เคยมีส่งไปให้แบบว่าเออพูดอย่างนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็พูดง่ายๆว่าเหมือนคุยกันมากขึ้น
<laughs> จะเอาให้ได้
เออมีถามแบบว่าเออทำงานเหนื่อยไหมหรือแบบทำอะไรอยู่อย่างนี้มีบ้างปะเออ
แล้วมีถามไหมกินข้าวยังอะไรอย่างเงี้ย
เอ อมีหรือเปล่า
เหนื่อยไหม
ในไลฟ์ถามไปหมดแล้วถามในไลฟ์เออ
อ่า หลังไลน์ไม่ถามเลย
<laughs> ไม่ถาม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 
ก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีคนหนึ่ง
เออเพื่อนร่วมงานที่ดีคนนึง
มาเจอกันเลยเจอกันกัลยาณมิตรที่คลิกกันอย่างนี้แหละ
ใช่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 
แล้วแล้วอย่างล่าสุดที่เขาเจอดราม่าล่ะคะได้มีการให้กำลังใจเขาไหม
อ๋อ มีมีค่ะมีมีตอนที่เขาเจอดราม่าอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็ได้มีการแบบว่าเพราะว่าหลังจากนั้นเหมือนเราจะต้องมีไลฟ์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็ ซึ่งอ๋อเหมือนเหมือนคือจีน่าให้เขาทำเพลงให้เพราะว่าเขามีสมีสตูมีห้องอัดมีอะไรของเขาแล้วเขาทำเพลงอยู่แล้วเรา
แล้วเราอยากทำเพลง
เราอยากเป็นศิลปินท่านหนึ่งก็เลยแบบว่าก็เลยเหมือนพูดขำๆว่าเออทำทำให้สักเพลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็มีการคุยเรื่องเพลงแล้วก็เหมือนมันเป็น
เออ
เขามีแบบว่าเรื่องเรื่องเรื่องดราม่าเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีการให้กำลังใจ
เราให้กำลังใจยังไงบ้าง
ก็พิมพ์ให้กำลังใจ
เราบอกกับเขายังไงบ้าง
<laughs>
ขอรายละเอียด
เอามือถือไปอ่านเลย
อ่ะเอามือถือไปอ่านเลยก็ได้จริงๆถ้าอย่างนั้นน่ะอืม
คร่าวๆอ่ะเราบอกกับเขายังไงบ้าง
คือจริงๆเหมือน จีน่าเชื่อว่าทุกคนในวงการมันต้องเคยเจอเรื่องดราม่าอยู่แล้วซึ่งเขาอ่ะก็มีภูมิมาอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบเออ ถ้าสมมติมีอะไรให้แบบว่าช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยหรือจะระบายหรืออะไรก็บอกได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วเราเป็นห่วง
แต่ว่าหลังจากนี้ที่บอกว่าเขาจะแต่งเพลงให้นี่คือมีแน่นอน
ตอนนี้ทำอ่าเขาเรียกอะไร ตอนนี้ทำเมโลดี้เสร็จแล้วเขาเรียกเมโลดี้ปะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
beat เพลงเออทำนองอ่ะเออทำทำ
แล้วเขาเป็นพระเอก
แล้ว
เอ็ม วี ไหม
ขอร้องให้เขาเล่นด้วยจริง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 ๆในในในเพลงอ่ะก็คือขอร้องให้เขาได้แบบว่าแรปแรปในเพลงให้หน่อยอะไรอย่างงี้
เอ้ย
แล้วเราเล่นเองด้วยไหม
ใช่ อะไรนะ
เล่นเองด้วยไหม
เราก็ต้องเล่นเองสิเพลงเรา
เออแล้วเนื้อหาของเพลงจะเป็นยังไงนะ
เอาง่ายๆนะ แน็กเป็นพระเอก เอ็ม วี จีน่าเป็นนางเอก เอ็ม วี เนื้อเนื้อหามันจะเป็นยังไง ขำ
เอ
เออ
ขายขำขายขำ
อ หรืออาจจะมี moment หวานๆหรือเปล่า
แฟนคลับชอบ
รอติดตาม
นี่ทำมาเพื่อเสิร์ฟ เอฟ ซี เลยนะ
เออ
ใช่
แล้วเราต้องไปเรียนร้องเพลงไหม
<laughs> สิ่งนี้แหละคือก็ก็ต้องอ้อนวอนเขาอีกเหมือนกันว่าเออคุณแน็ก ช่วยสอนหน่อยอะไรอย่างงี้เพราะว่าเพราะว่าจริงๆเราก็พื้นฐานเราเท่ากับศูนย์และติดลบด้วย
เออเออ
เขาเลยบอกว่าได้เดี๋ยวต้องหาวันสักวันสองวันมาเพื่อที่แบบร้องเพลง
ต้องใช้ลูกคอไหมเพลง
อย่างเงี้ยเหรอ เราเดี๋ยวจะโดนนะเออ
เออ อ่ะโอเคไหม
เออประมาณนี้
อาจีน่าเท่าเท่าที่เอ่อได้สัมผัสเขาอะเขาเครียดไหมคะสำหรับดราม่า
โอ้จริงจริงจริงๆมันเป็นนะเอ่อ รอให้เขาออกมาพูดดีกว่าจริงๆเขาก็เหมือนได้ไลฟ์พูดบ้างๆแล้วแหละเดี๋ยวเดี๋ยวจีน่าว่าเขาน่าจะได้มีโอกาสในพูดเรื่องนี้
แต่เราก็เป็นห่วงเขาใช่ไหมคะ
ก็ก็ต้องเป็นห่วงแหละเขาก็เออเพื่อนเราคนนึงอะไรอย่างงี้ใช่
แต่เท่าที่เจอเขาเขาก็สนุกสนานเฮฮาปกติใช่ไหม
เขาเป็นคนเก็บอาการได้ดีมากคือเราอะไม่ได้รับรู้ถึงความเครียดของเขาเลยใช่แต่ก็แต่ก็จะมีบ้างแหละหลังไลฟ์อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมีแบบพูดนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันเป็นปกติแหละคนเรามันไม่ได้มีใครอยากให้ดราม่าอะไรหรอกใช่
สุดท้ายฝากถึงแน็กหน่อยค่ะ
ไม่ฝากผลงานดูเลยเหรอ <laughs> อันนี้ก็เอ่อขอบคุณละกันขอบคุณแน็กที่แบบว่าเอ่อชวนไปไลฟ์วันนั้นแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี เขาด้วยที่แบบเอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากติดตามผลงานเพลงด้วยที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะแล้วก็ละครด้วยค่ะ
จีน่ามีผลงานอะไรฝากหน่อยค่ะ
ใช่ก็ปีนี้นะคะคาดว่าน่าจะช่วงสิ้นปีนะตอนนี้ถ่ายทำอยู่ค่ะก็ฝากละครด้วยนะคะเอ่อบนกระ ฝากละครด้วยค่ะบนพระจันทร์มีกระต่ายนะคะทางช่องวันค่ะ
อ่ะฝากถึง TikTok นะคะที่แบรนด์เราอยู่
TikTok ที่เพจเราอยู่นะคะเดี๋ยวอีกประมาณสี่วันเจอกันนะคะตอนนี้ฝากช่อง TikTok ด้วย จีน่ายี่สิบสี่นะคะแล้วก็จีน่าร่างสองค่ะมีอะไรก็ไปตามในนั้นได้เลยนะ
อ่า
แต่เสิร์ฟ moment แน่นอน
คะ
เออ
เสิร์ฟ moment แน่นอนนี่เดี๋ยวมีเดี๋ยวนี่ เอ่อมะรืนวันเกิดชาลีด้วยเออเดี๋ยวรอดูเลย
ซื้ออะไรเขาซื้ออะไร
เราจะไปเซอร์ไพรส์ที่หรือเปล่า
เตรียมของขวัญแล้วเรียบร้อยเอ
อ่า บอกได้ไหมว่าเป็นอะไร
อ เดี๋ยวรอดูเลย
เออจีน่าค่ะ ขออีกเรื่องหนึ่งสำหรับน้ำตาลยังไงคะทะเลาะกันไหม
เออเห็นแล้วชีน้ำตาลกับเออชีอูมก็คือผู้จัดการส่งมาให้ดูแล้ววันที่สามกันใครสามยกมือขึ้น
งอนกันใช่ไหม
ใครคะใครสาม
อะไรนะ
งงมากทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้ พวกเราเพิ่งจองตั๋วเดือนหน้ามีไปญี่ปุ่นด้วยกัน
ค่ะ
ก็เลยงงว่ากูไปทะเลาะกันตอนไหนวะอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าช่วงหลังๆมา คือมันไปคนละสายเลยจริงๆ
พจกจะอยู่กับน้ำตาลเยอะกว่าใช่ไหม
พอจะก็จะอยู่กับคุณน้ำตาลแต่ว่าก็อยู่กับดิฉันด้วยอันนี้อะ
อ่า เออ
นี่อะเริ่มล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 ะคือเอ่อ คำถามคืออ๋อเกาเหลากัน
เกาเหลากับน้ำตาลใช่ไหมงอนกันใช่ไหม
ไม่งอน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 ไม่มีเรื่องอะไรเลยตลกก็คือเหมือนจีน่าคิดว่ามันคงไม่ได้ทำคอนเทนต์ด้วยกันแล้วหลังๆมาน้ำตาลกันนะแต่มันทำคอนเทนต์ด้วยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
ซึ่งพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นปุ๊บ น้ำตาลทักมาปุ๊บนี่ก็เลยบอกว่ามาเราทำคอนเทนต์กันสักแมตช์อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออจะได้ลบข่าวว่าเราไม่ได้เกาเหลากับน้ำตาล
เออไม่ได้ทะเลาะไม่ได้ทะเลาะ
แล้วแล้วตั้งแต่เป็นเพื่อนกันมาเคยผิดใจกันไหมคะ
เป็นเพื่อนกันมาหรอ
ไม่เคยเพราะว่าผู้จัดการชายบ้าง
ไม่เคยอ่ะส่วนมากนะ ก็จะเป็นนางอ่ะงุ้งงิงเรื่องแบบน้อยใจเมื่อสมัยแรกๆเลย ปกติอ่ะคืออ่ะน้ำตาลขอโทษ ช่วงนั้นชีอกหัก ชีอกหักแล้วเป็นช่วงแบบโควิด ชีก็ไปไหนไม่ได้เพราะชีเป็นไอเราก็ออกนะเพราะเราไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ย ชีก็จะวิดีโอคอลมาทุกวัน พอหลังโควิดเนี้ย ก็ต่างคนต่างออกไปทำงาน แล้วคือตอนนั้นจีน่าถ่ายละครประมาณสามเรื่อง ชีก็เกิดการเหวี่ยงเกิดขึ้นว่าทำไมถึงไม่โทรหาเลย นี่ก็เลยพูดไปแบบว่าด้วยความเหนื่อย โทรสิ มึงก็โทรสิอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นเป็นอารมณ์อันนี้ก็เป็นกันเลยไงเออก็โทรมาสิอะไรอย่างเงี้ยนางก็เลยเหมือนแบบอุ๊ยทำไมพูดอย่างงี้กับเพื่อน ไปบอกผู้จัดการอีกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ซึ่งนานแล้วเรื่องนี้ก็พูดพูดประมาณสิบรายการแล้วเรื่องเนี้ย
แต่จริงไม่มีอะไร แต่จริงไม่มีอะไร
อืมไม่มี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 
รักกันดีเหมือนเดิม
รักกันค่ะ
อ่าเดี๋ยวแต่
อย่าให้ตีกันเลยเหลืออยู่แค่นี้
แต่เดี๋ยวมีคอนเทนต์มาให้ดูให้เสิร์ฟ
เดี๋ยวเสิร์ฟไอไอคอนเทนต์น่ะไม่รู้จะลงเอยไหมเพราะว่าจะทำเป็นสองการประกวด ซึ่งมันยิ่งใหญ่นิดนึง แต่เดี๋ยวได้เสิร์ฟกันแน่นอนก็คือช่วงวาเลนไทน์ละกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปญี่ปุ่นด้วยกัน
ก็คือสามสาวมีแน็กด้วย
นัดไม่ได้ไปจะมีพี่แบงค์พี่แบงค์เดอะเฟสมีจีน่าแล้วก็มีน้ำตาล
อ๋อ
แล้วก็มีเพื่อนที่อยู่ข้างนอก ใช่
แต่ตอนนี้คือเลิกเป็นเพื่อนกันไม่ได้แล้วเพราะว่าความลับกันเยอะป่ะคะ
เอาจริงๆนะ อย่าให้หาทะเลาะกันเลย เพราะว่าต่างคนต่างกุมความลับกัน ถ้าวันนี้อยู่ๆน้ำตาลโพสต์ว่าเลิกคบจีน่าแล้ว นี่ไม่อยู่ตรงนี้ฉันพูดเลยนะ ความลับทั้งหมดที่มีเออ
น้ำตา cheer up ระหว่างเรากับแน็กไหมคะ
น้ำตาลมันมันน่านะ เพราะว่าวันก่อนนะมันไลฟ์อยู่ นี่ยังงงเลยไลฟ์คู่กับน้ำตาลจะมาดราม่าอะไร ไลฟ์คู่กับน้ำตาล น้ำตาลแต่งหน้าอยู่ แล้วมี เอฟ ซี จากฝั่งเนี้ย ไปพูดในห้องน้ำตาลว่า แม่พูดซิยังไงกับชาล
อ่า
ี น้ำตาลมันก็เลยเอาไงเสิร์ฟใหญ่เลย
เออ
เออนั่นแหละ ซึ่งมันไม่มีอะไรหรอกนางก็
แสดงว่าเพื่อนก็กุมความลับเยอะอยู่ เออ
<laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
โอเค
โอเคค่ะ
อ่ะถ่ายภาพนิ่งจีน่าหน่อย
เอ อดีค่ะ เนี่ยเราเราอ่านคอมเมนต์ไปด้วยใช่ไหมเลยค่ะ
เขาบอกว่าซอสสวยมากซอสสู้ๆเขาเรียกซอสแล้วนะเดี๋ยวนี้นะไม่เรียกจีน่าแล้วนะเขาเรียกซอ
อุ้ยขอบคุณ เออไปไหนเนี่ยเรียกซอไอล่าสุดไป Warm Up
ก็บอกว่าจัดไปซอ
เออเชียงใหม่
ไปเชียงใหม่ใช่ป่ะที่
ซอว่าจัดไป
Warm Up นักร้องอ่ะตะโกนออกไมค์
สวัสดีซอเหรอ
ซอคะสวัสดีค่ะ ชาลีไม่มาด้วยเหรอ
เออเห็นไหม